ສະບາຍດີນະ มื้อนี้เฮากะสิขึ้นป่านะทุกคน ขึ้นกะไปแถวทางบ้านจอมฮาด ขึ้นกะไปกะเก้าคน มีสาวพรแน่ ไปกะเป็นทางไปนะ ขึ้นไปแถวจอมฮาดพุ้น
ไปลุย มันไม่ไปนะ อย่าไปนะ
จะได้ชอก ชอกเพื่อกล้าขึ้นเพื่อชอกนี่นะ
โอ้ย แก้ไม้แต่เก้าดิ
ถอยลง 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 ลุกนะ ลุกนะ ขึ้น ขึ้น เอาขึ้น ลุก ลุกเนี่ย ยืน ลุกขึ้น โอ้ มันตามมันขึ้น
รถขาด
คือบอกเกอร์
นี่ ค่ะ
ดู ร่องเลยนี่
โอ้ถือแน่บ่เขาเด้อ
ตาเลยเด้อไปถ่ายเบาก่อน
น้ำห้วยโดนลาย
อ่าแล้วเด้ เอ๊ะคือแม่
อืม
ไปทางไหม ลงก่อน ให้เขาลบ
ไง
ด่าน
นี่
เฮาก็มาฮอดด่านแล้วนะรู้จักว่าด่านคือแบบรู้จักซื้อมา
ตอนนี้ฮักมาฮอดด่านสะแงะแล้ว
ทางเรียบทางผมไปทางคุณบ่เรียบบ่ไปพุ่น ทางนี้ก็มี
เดี๋ยวนี้ประมาณแม่นประมาณ4 โมง3 โมงนะ แต่ยังไม่ฮอดบอนอยู่บอนพักเขาเลย ทำไม เฮ็ดอยู่เทิงทำ
เอาล่ะ ไปทอดเดี๋ยวไปกินเนาะ
เอาไม่จ้ะ ทางกันยะเติมมีแต่สลาม
เปิดพลาดนะ
เขาคือเท่อยู่ค่ะ
จานแปลก
อืม สลามหลายละ หอดด่านละ
แม่นทางเอาเคยมาแล้วบัด
โอ้ ไปทางแหก รับรอง
ทักนอนแถวเลยเนี่ย จัก ด่านไปเลยเนี่ยพอ บ่พอ
บูจาก ลงทาง
<laughs> ว้าดู เฮาย่างมาด่านนี่กะ มีจักฮอดซื้อด่านลง จักด่านพี่เหรอมีเคยมาซ้ำแถวนี้ เลาะไปหาน้ำกะ มีแถวนี้ แห้ง เขาก็ถอยรถมานะ มานอนอยู่แถวนี้ พักอยู่แถวนี้
ทางเด้อไทยนะ
ยิงเข้าแล้วเข้าเทียงไม่ได้กินเลย
อ๋อไม่ทราบนะ แล้วมันปูไป ให้มันปิวมันนั่งท้าดิแม่นปูแล้วค่ะให้มันปิวไป
มีดนี่เฮาเลย
เบิ่งคอยไปหิวน้ำค่ะ พี่เยอะพี่เยอะท้าหมดมานำทางเนาะ
จะเยอะเนี่ยค่อยๆได้ล้างจะบีเหนื่อยเอาโอ้ยโอ้ยเอาไปนี่มันเตะมาละ
ต่างไปกินแต่ก่อนมาเนี่ย ตำหุ่งมันนี่นะ
เออ
เล่าเละได้นะ
เจอโคตรนั่นน่ะพ่อโม
บ่มีอันกิน
อยู่เดล็อกนั่นหลายอันนึงโคตร
เจอ เว้นไปเลยนะแตะละ
นะแตงโมก็เลาะมาหง พออันทุกคนนะเฮามาห้อยก็พากันหิวข้าวหิวน้ำเลยนะ ตอนวัน4 3 โมง 4 โมงแรก
จมในตู้ถูกเพื่อปิดออกเพื่ออย่างอย่างนี้
ในหม้อกระทะเพิ่น
ตัวท่าวันนี้ละ
ซื้อมาไหม
เออ แค่ เบิ่งเยี่ยมก่อนไอ้โอนเลยกินคืนนี้มันมุนมาละ
คือเหรอ
ไม่เกินนี่นะ ย่ำแม่แม่
ที่ดินจังหมด กระเทมนะอยู่กับยางค่อยหั่นโจมาลูกกับยางค่อยนั่ง
เอาให้มันกิน
นี่อยู่ น้ำตาลคือไม่ได้เอาที่ลูกเอาละ
อย่าเชื่อ
เอาขบ
มีบกะปิกะกะปิน้ำตาล
เอาแต่แม่มึง น่ะ
ค่ะ
เขามาหน้าแล้วมีคือเห็นถงไม่โกมาหน้า
มะนาวอันนี้มะนาวมีละมะนาวมาเล่น
เล่นก็ไม่
คอยจะได้เชื่ออันชมอันกะทิเอามาคิดนึงมาได้แม่นค่อยหั่น
ตัดนะบัดนี้เฮาเลาะแล้วล่ะ เลาะเอาเครื่องหนึง
เอออันคือขี้เยอะก็ได้โมมาขี้เยอะขี้ดินมานั้นไม่นี่ค่ะ มึงชิ
ล้างอันนี้
ล้างเอาหมดนี่อันนี้
ล้างอันนี้ล้างอันนี้มัน
ป้าเสียอันนี้ ยกขึ้นในมุ้งนะล้างให้อันนี้ ป้าที่มันเสีย
ตู่จะเอากระทะเล็กหน่อยจะเก็บ ทางหรอกไป
มืออื่นเลยไม่ได้มื้อนี้กะ
เป็นขั้นตอน
ทอดมะฮุ่งนี่ล่ะ
เฮ้ยแน่ชู
ถอดมุ้ง
นำในหลังมือ
แห้งกระเต็กแซ่บ คลุนเกิดเป็นนูทอดมะฮุ่ง
คือเบอร์อันนี้กะคือเบอร์อันนี้นะ
ก็หอมห่อล่ะนะ
ห่อมากแต่หึงแล้วห่อปะตองมาอีหันจนมันห้าวกับปะตอง
มันแห้วล่ะ
อ๋อทาเกลือก็แซ่บปัน
เป็นแม่นที่เห็นแล้วบ่แม่น
แซ่บบ่หน้าข้าวท่าเกิน
อืมกินข้าวแห้งไม่กินข้าวเที่ยง
ข้าวหน้าเป็นข้าวท่าเกิน อยู่ข้าวแห้ง
นี่ดูมาโบงออกนะ
ตำมันน่ะพอดี
อ่างที่เรามีปลานะคะจะกินมาลองเลย
สะพอนตำมะฮุ่ง
ไปกินไปดู
สะพอนลำเลง
โบกกับเฮาอันเดียวนี่แหละบัดนี้
ปื้อข้าวปลาแดะอะไรกว่านะปลาแดะก็วิ่ง ปลาแดะเป็นต้นก็วิ่ง
โอ้ยมันเห็นกับขามันก็ลอยใช่ไหม
ซีเลอร์พอ
กินข้าวแล้วเขาจะมา
มีแต่ประเด็นปรุงอะ
ไม่ถึงโม่ปลาแดะ
เป็นประเภทอะไรเนาะ
อย่าผู้เจ้าอย่าได้เฟซเด้อ
โอ้ได้ยินเสียงตำหุงกับน้ำลายแตกละ
ข้าวกับตำมะฮุ่ง
ข้าวชูพี่แซ่บ
ตำมะฮุ่งกะเอ้ยมะฮุ่งกะเอามาตะเฮิน
มาเด้อทุกคนกินข้าว
กินข้าว
ข้าวง่าย
ข้าวแรง
อยู่ด้านคนให้
เอาเฮ้ย
เอามาได้
ตอนนี้บอลกินเท่าไหร่
อย่าได้ไป
คือหมักฮุง
แซ่บๆทุกคน
เอาตัวมาหมูเอ้ย
ใส่มะเกาะแก้วโอ้ยส้มหวานๆส้มหวานจ้อยๆสีส้มๆได้สีหวานน้ำ
ตัวสีจ่อยน้ำมาน้ำส้มกับหวานหัน
มาแต่เธอก็แนวนี้บ่ ในบ้านกองไปนั่น มากินไม่กินน้ำมู มาหากินตำลังบ่
ไม่เลาะคืนก็หมดคืน
อุ้งอังมา
แต่ว่าโชเฟอร์รถนะครับอุ้งอ้างโทรศัพท์มันพังเนาะ นี่
กินข้าวกับบ่แซ่บ
กินข้าวกับบ่แซ่บอาญาตำหลังหมู่
มาเลย ดูชอบชิวๆนะมอน
ลืมมาปองเบียร์มา
ที่ชอบยีวันมอมันนะให้แล้ว
กินข้าวกันหน่อย
เราแท้ห้องเขามีบอลซ่า
กินข้าวกินน้ำแล้วกะ เพื่อกะไปหาลัดแรงแล้วนะ ยังเหลือเท่ากับสาวพอด เผาบ่อนนี่ ขอแม่ค่อยกาไปหา เอ้ย เอาตังไปติดนกบ่
กินนก กินนกลงกินน้ำ
<laughs> และคลิปนี้เราก็สิได้ปิดคลิปเพลงเท่านี้ละขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพอกันไหม เพื่อก็ไปหาลัดแดงหมดแล้วนะ แม่ค่อยก็ไปหาติดตัง
เบ็ดนี่นะเบ็ดนี่เดี๋ยวนั้นน่าจะเหยียบเอา